สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มัดสู่กันต่อท่านผู้ชม คลิปนี้ พ้อกันกับอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมื้อนี้แต่ละคลิปแต่ละท่านก็มาสายแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเมื่อวานนี้หนูน้อยบ่ว่างท่านผู้ชมไปทำธุระก็เลยบ่ได้อัดคลิป มื้อนี้หนูน้อยทยอยลงให้คุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่รออาจารย์ท่านใดอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดมินหนูน้อยทยอย อัดลงให้ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อสู่กันต่อเนาะค่ะเนาะกับ แนวทางเลขอาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เลขดับของอาจารย์หลุดเด้อค่ะเด้อทั้งดับทั้งเด่น หลุดหมดเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ต้อยฝากความมาว่า ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเลขดับหลุดท่านผู้ชม เหตุให้พ่อแม่พี่น้องเสียโอกาส เอาท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้กะมาสู่กันต่อเนาะค่ะเนาะแนวทางเลขดับกะมีเขามีหลุดเช่นกันคือกันกับแนวทางเลขเกิดเนาะท่านผู้ชมให้กำลังใจอาจารย์เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยกะ ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์เด้อค่ะเด้อเลขมีเขามีหลุดบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ท่านใดมัก จัดเด้อค่ะเด้อบ่มักคือเลื่อนผ่านสำหรับแนวทางเลขดับงวดที่ผ่านมากะ หลุดนะคะเนาะงวดนี้ก็เบิ่งถ้ามันตรงกับเลขในใจเจ้าของเลขมักเจ้าของอย่าตัดถิ่ม แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะเด้อแล้วแต่ผู้มักท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางเลขของอาจารย์ต้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะอาจารย์ต้อยนำโชคงวดที่ผ่านมา หลุดทุกเซียนเด้อค่ะเด้อหลุดทุกเซียน เข้าแต่แม่นางเหล็กเด่นท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหลุดทุกเซียน ของพอบ่ออกน้ำ มีคนใดน้ำอยู่เพราะว่าของเพิ่นให้ล่างออกบนเนาะค่ะเนาะ ของเพิ่น หลุดไปบนเด้ท่านผู้ชมบ่แม่นหลุดเลยเด้ท่านผู้ชมหลุดไปบน คลิปนี้ก็มาตามตัวกันเลย เลขดับเด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเลขดับ ผู้ใด มักกะเบิงผู้ใดบ่มักกะผ่านไปเด้อค่ะเด้อผ่านตาไป บ่ต้องเบิงเด้อค่ะเด้อ เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ เลขอาจารย์ต้อยเนาะท่านผู้ชมตั้งแต่หนูน้อยว่างมา8งวดติด ดับเอาอยู่ งวดที่ 9 ดับบ่อยู่ ก็เข้ามาตั้งหลายงวดแล้วเนาะท่านผู้ชมกระดับผ่านมาตั้งหลายงวดแล้ว เป็นธรรมดา แนวทางเลขหลุดอย่าว่าให้อาจารย์เด้ท่านผู้ชม ให้กำลังใจเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็สิได้มีกำลังแรงใจส่งตัวเลขมาให้หนูน้อย วางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ อย่าว่าให้กันเด้อท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ออต้อยนะคะ ออต้อยนำโชค เลขวิน งวดนี้สู้กันต่อเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมหนูน้อยก็ลืมเอิ้นพ่อแม่พี่น้องเข้ากลุ่ม เดี๋ยวฝากช่องก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่ท่านผู้ชม สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไลน์ ID NOO1599 นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ แอดไลน์เบอร์นี้เด้อค่ะเด้อ NOO1599 แอดไลน์เข้ามาแล้วบวกเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยเด้อค่ะเด้อ เลขวินนะคะมี 4 5 6 0 1 นะคะ เลขวินนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ 0 1 จับคู่ 60 61 50 41 นะคะ พ่อแม่พี่น้องไปกลับบนล่างเด้อค่ะเด้อ ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ ต่อมาเลขดับเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลขดับ ไม่ชอบผ่านเด้อท่านผู้ชมอย่าด่ามา ดับก็มีเขามีหลุดคือกันเด้อค่ะเด้อ ดับบนล่างไม่ชอบผ่านนะคะอย่าด่ามาเด้อท่านผู้ชม ดับบนล่างงวดนี้นะคะ ได้ดับ8อาจารย์ต้อยฝากขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อค่ะเด้อเลขดับงวดที่ผ่านมาดับไม่อยู่นะคะ ไผสิรู้เนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิมาแม่นบ่ล่ะ แต่คนเฮ็ดเลขอาจารย์เพิ่นก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะเด้อ ก็บ่รู้คือกันท่านผู้ชม ก็คือตามสูตรของอาจารย์ ของเพิ่นก็ดับเอาอยู่มาหลายงวดแล้วเป็นธรรมดา แนวทางเลขดับเลขเกิด มีเข้ามีหลุด เป็นเรื่องธรรมดาเด้อท่านผู้ชมมักกะจัดขัดกะผ่าน ขออย่างเดียว อย่าด่ามาท่านผู้ชม ไม่ชอบก็คือผ่าน คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนำโชค เลขวิน 45601 เด่น 0 กับ 1 นะคะ เน้นเจาะ 0 กับ 1 มัก 1 หลุด 1 มัก 0 หลุด 0เด้อค่ะเด้อ จับคู่มี 60 61 50 41 ดับบนล่าง 8 นะคะ ไปกลับบนล่างด้วยเด้อท่านผู้ชม อย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทาง เลขลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอาคลิปหน้าเจอกันกับพกม10ท่านผู้ชมสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟัน เมื่อนี้ บ่ส่งของแล้วเด้อค่ะเด้อค่ำแล้วท่านผู้ชมบายมาล่ะ ปิดแล้วผู้ใดที่สั่งไว้หนูหน่อยส่งหลังปีใหม่เด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่จะสั่งก็สั่งไว้ได้เลย ส่งของอีกทีหลังปีใหม่ที่2ที่3ที่4พุ่นละท่านผู้ชมกับพ่อในรู้แน่ ประมาณ2 3 4พุ่นละท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งของก็สั่งไว้ได้เลย กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้มด้วยค่ะเด้อโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่น ปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละ190 บาท 2 หลอด380 บาทนะคะ กาแฟ กล่องละ 260 บาท 2 กล่อง 520 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ พื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่มเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดอยู่พื้นที่ห่างไกลก็บอกแอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ